สวัสดีค่ะ วันนี้ อีก็จัดงานวันเกิดให้แม่พัชนะคะ วันนี้ก็ กุมภาพันธ์ 2568 แม่อายุครบ 95 ปีแล้วค่ะ งานวันนี้ก็มีธีมด้วยนะคะเป็นธีมสีฟ้า เพราะว่าแม่เกิดวันศุกร์วันศุกร์สีฟ้าค่ะ ทีนี้มาดูชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็ตัดเย็บโดยณัฐพลเวดดิ้งเช่นเคยค่ะ ก็เริ่มจากผ้าหลักนะคะ ก็ผ้านี้จะใช้ร่วมกันแม่ด้วยพี่อ้อด้วยนะคะ จะเป็นผ้าลายราชวัตรและราชวัตรผืนนี้เนี่ยพิเศษมากเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายสีมากในตัวนะคะ มีทั้งชมพู น้ำเงินเขียวม่วงนะคะ แล้วก็มีอมเทา แล้วก็ ผ้าพื้นที่เอามาเป็น major ก็จะเป็น ผ้าสีฟ้าอมเทานะคะ เป็นผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ แล้วก็เป็นไหล่เดียวโดยที่ไหล่แขนข้างซ้ายก็จะเป็นลูกไม้ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็จะมีลูกไม้เล่น ตรงนี้แล้วก็ลิงก์กันกับตรงนี้นะคะ สวยไหมคะ น้องเดียวตัดเย็บนะคะ แล้วก็ออกแบบด้วย แล้วก็แต่งหน้าทำผมด้วยนะคะ ดอกไม้ นี้โดยมาลัยใบแม่ไอติมนะคะ น้องออนะคะ ก็สวยงามมากเลย ชอบไหมคะ เดี๋ยวรอชมชุดแม่ ชุดพี่อ้อแล้วก็ชุดญาติๆทุกคนนะคะ รับรองว่าจัดเต็มทุกคนค่ะ ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ในนภาอากาศ อันบางเบา
ได้หมวกสวยจังเลย
สวัสดีค่ะ มางานนี้เหรอคะ ถ้ามางานนี้มาชมเจ้าของงานนะคะ วันนี้กับเจ้าของงาน ไปค่ะพระมาแล้ว
คุณป้าสวัสดี
โอ้ สวัสดี โอ้ โอ้ลูกตา
จะมาฉลองวันคล้ายวันเกิดของคุณ ป้าพัชรีพรศรีแก้วนะครับ คุณป้าเกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2473 ถ้านับนะวันนี้ วันที่ 8 กุมภาก็ อายุ 95 ปีและ
ว่าอันนี้ไม่ได้อยู่ มันอยู่ที่บ้านหมอปัญญา
เคสสีส้ม เคสหลวงพ่อ เคสหลวงพ่อสีสดมาก
อายะ ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉา มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
นังอุทาเนสิวัตโพ โกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติติทังมยัสมาโตนเรติติอัปปมาโนโก
ปยาเวรา
มองหน้าเลย
สันตุปันตวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสรันสุขังพลังสิริอายุตวันโนจะโพธังวุฒิจยสวัสสตวันสาจะอายุจะเจวสิทธิภวันตุเตชยันโตโพธิยาโมเลสังกยา
รีบฉันเลยเนาะ <laughs> เราไม่ต้องรีบฉันพร้อมพระก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรา จะมี พิธีเล็กๆผูกข้อมือให้คุณแม่นะคะผูกข้อมือเสร็จเราก็ค่อยฉัน <laughs> ฉันเพลพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอจัดสถานที่สักครู่นะคะ ใครอยากมาทักทายคุณแม่ก็ได้เลยนะคะ วันนี้สดชื่นมากเลยค่ะ ได้นอนเต็มอิ่ม อีถอดสายให้อาหารทางจมูกเมื่อตอน 10 โมงนี่เองค่ะ ก็เลยรู้สึกเขาคงรู้สึกโล่งค่ะ รู้สึกโล่งจมูกเขาก็เลยสดใส ค่ะเชิญได้เลยนะคะ ปีนี้แม่อายุ 95 เต็มนะคะ ค่ะเผื่อว่าใครจะแทงเลข <laughs> ค่ะ 2473ค่ะ ปีเกิด ใช่ค่ะ ปีเดียวกันใช่ค่ะ แต่คุณแม่บางสีเป็นน้องเดือน ค่ะ
เดี๋ยวยกเก้าอี้แป๊บ เดี๋ยวขยับไปข้างในอีกครับเพราะข้างหลังเขาจะได้ยิน
อย่ายกนานรีบมา
โอเคครับมาเลย เดี๋ยวข้างหลังเขาจะได้ยินได้ อ๋อนะ อ่ะเดี๋ยวหันเก้าอี้ลง
เหมือนตุ๊กตาเลย เหมือนตุ๊กตาเลย
ใช่
เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้
พี่อ้อครับเดี๋ยวขอเลื่อนเก้าอี้มานี้หน่อย
มาจะพูดให้ฝ่ายสถานที่เขาจัด
มีกระเป๋าใคร จับให้ยก ยกคนก่อน ยกเลยหนึ่งสองสาม
สวย
ขยับมานิดนึง
ยืนรอบๆเก้าอี้นะครับ
ก็จะมีนำโดยคุณน้ามานะเขยนะคะ เขยโรงเรียนเมืองแล้วก็น้าแจ๊บ อาจารย์คุณครูพงษ์ทิพย์อุ้ยเอาไมโครโฟนด้วยค่ะ
โรงเรียนเมืองเลื่องชื่อลือกระชอน ไม่ย่อหย่อนการเรียนเพียรศึกษา บำเพ็ญกิจกรณีด้วยดีมา การกีฬายิ่งยงทรงพลัง ความประพฤติเรานั้นต้องเดินหน้า อันวิชาติดตามมาทีหลัง เกียรติดีวินัยดีมีกำลัง ดำแดงยังคงอยู่คู่ฟ้าเอ่ยโรงเรียนเมือง เมืองสุรินทร์โรงเรียนเมือง เมืองสุรินทร์เก่งมาก ไปยืนข้างหลังถ่ายรูปไปยืนถ่าย
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอเค
ตัดชุดผ้าไหม ติดต่อน้องแพรวไปเลยนะคะ มาขอเบอร์กับอีได้ น้องแพรวอยู่บ้านบุญหิรัญรักษ์ค่ะ แม่จ๋า วันนี้วันเกิดแม่นะ ไหน เราจะร้องเพลงด้วยกันทุกคนเลย เอาเพลงอะไรดีคะพี่แขก
Birthday
ค่าน้ำนม
ค่าน้ำนม
แล้วอีร้องไห้ทำไงล่ะ
ร้อง ร้อง ร้อง
เอาไมค์
ร้องเพลงค่ะ ร้องเพลง
วิดีโอนะ อัดวิดีโอ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าหัวห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเหไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนาอะไรไม่ใช่ได้นะ เพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้แม่ฟัง แต่มือหลังเปรียบดังแผ่นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนพากเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย และด้วยความที่แม่เป็นครู เราจะร้องเพลงของแม่นะคะ แม่พิมพ์ของชาติ แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง
เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง ครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอมา ที่ทำงานก็สุดกันดารในป่าพงไพร งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ จะไกลก็เหมือนใกล้ ชาติไทยให้พัฒนา ฐานะของครูใครๆ ก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ครูก็ยังอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาอยู่หลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่ทั่วเมืองไทย หวังสิ่งเดียวคือขอให้ศิษย์ของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องศรี ครูนั้นภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา
ตบมือให้ตัวเองหน่อย
แม่ร้องได้นะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เดี๋ยวเราถามแม่เนาะ คนนี้นั่งไม่ได้ พี่ไก่นั่งไม่ได้ เราเป็นตัวแทน หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะได้ลงยูทูบทุกคน
ติดตามได้ใน
ติดตามได้ในยูทูบ ลำบากตอนลุก ลำบากตอนลุก ขอบคุณนะ
ร้องตามนะ ลิ้นกัน
ร้องตาม ใช่ ติดตามในยูทูบนะคะ พี่เดีย ส่งลิงก์
เขาบอกว่าเขามาหลังเขา เขาต้องกลับหลังเขา
ว้าย แอบถ่าย
มันไม่ขมอ่ะ ดีใจ เอาสะเดามามีคนกิน บอกว่าคนเป็นเบาหวานเขาห้ามกินสะเดา